เทียนแล้วก็วนไปสามรอบอ่ะ
ไม่เหลือ ยังไม่จับยังไม่จับ นี่ฮะ
มื้อนี้ออกพรรษาปล่อยโคมไฟค่ะ
ผู้ใดมาบอกผมผู้ใดบอกผมจะไหว้ผมมาบอกหลวงตาเพี้ยนคน
เด็กๆ
จังเข้าไปเถอะเนี่ยนะ ก็ผมจะออกมาบอกคนนะครับ
อ่ะ
ตัวที่จุดนั่นคืออย่าง
เชิญแม่ขาวออกไป
เทียน
คือลูกดีแท้สันเด้
ตั้งขบวนเวียนเทียน หลวงพ่อออกก่อน
มันเป็นเทียน บ่แม่นน้ำมันยาง
แม่ขาวน้ำก้นแล้วพร้อมด้วย
โอ้นี่ไงหลวงตายังอยู่หลวงตายังไม่ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าจะได้เฝ้า ไปพุ่น
สิใหม่บ่ ถ้าใหม่บ่ขึ้นเด้นั่น
เออจังสั้นละ กับว่าไปยัง
มาแล้วครับหลวงตาออกมาแล้วครับ
เล็ก
เพิ่นกำลัง
อันนี้คือการปล่อยโคมไฟเด้อค่ะ
เริ่มพิธีการพอดีให้เฮาเฮ็ดหมองนี้ให้มันสมบูรณ์แบบก่อน
ประเพณีวันออกพรรษานะคะ
เชิญเด้อแม่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผู้น้องเพิ่นไปนั่งกลุ่มแล้ว
บ่เวียนดิ
จับไปลงก่อน
นี่นี่นี่ทำแบบนี้ก่อนทำแบบนี้ก่อนมันจะได้ขึ้นสูงสูง
เออ เวียนก็บ่ได้เปิดดอกบ่
เนี่ยเฮ็ดแบบเนี้ย
หลวงตามาแล้วครับ
เออเออสวด
หลวงตามาแล้วยังยังยังอยู่นี่อยู่เลยคนน่ะจีล้อเบิ่งอันนี้ขึ้น
เออเออจะตีข้องให้ดอก
กับผู้ใหญ่เพิ่นบอกผม
เฮาเฮาต้องจับยกบ่
เชิญไม่ใช่
เดี๋ยวก็ผ่านรถไปอัดเดี๋ยวคืนอีกครับ
สวดอยู่ในนี่เฮาก็
อ๋อให้ลมอัดแน่นๆก่อนมันบ่
วนสามรอบถูกต้อง
ครับ
โอ้ยโอ้ยขยับขยื่นแล้ว
ตามประเพณีของเฮา
มาตาหมานกำลังปล่อยโคมอยู่วัดนี่ให้พี่นิ่มเตลิด
ก็เฮ็ดทุกปี
ผู้ใหญ่ก็บอก
มาส่งมาแล้ว
เอาเอาขยับแล้ว
ผมว่าผมบอก
ตายมันตาย
ขยับแล้ว
ไปแล้วครับ
แล้วมันจะมาทั้งนั้นทั้งนี้
เอาตูดมาหาฉันอีก โอ้โหสวยงามสวยเอาเอาเอา
ผู้นำทาง ผมก็หนาเก่าๆแบบนี้ล่ะ
เอาตกใจ
ผมขาดทั้งพุ่น
หมาก็ตื่น
ขันบ่มาทั้งนี้ก็
คนก็ตื่น
คงจะ ขาดขาดทั้งเขินก็จะคิดไปทางไหนดี เออ เอาเริ่มเลยเด้อคันเสียงฆ้องดังขึ้นเราให้เริ่มเลยเด้อ
ลมไม่อัด
เอาไอ้ไม่ใช่เป็นผู้สวดอยู่นี่
ขยับจึ๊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 บแต่ไม่ทันขึ้น เราก็อยากเห็นช่วงตอนลอยขึ้นไป เลื่อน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  โอเค
ไปเลย
เฮ้ยใครใครมีไฟ
อ่า ปล่อยโคมนะคะขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปแล้ว
นังพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
มีเสียงบ่
จ้ะ อันพอว่าจะไปเอาพานมาสั้น ขอบคุณค่ะบ่ได้เอาไว้ให้ไผตี
สุขโต
มีแล้วครบแล้ว
โลกะทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท
ทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิ
ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานัง
พุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
วิ
ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวาอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุท
โธภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัม
มาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน ว่าติบ่ยังแหม
โลกาวิทูอนุตตโรปุริส
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม